สวัสดียามเย็นครับ วันนี้มานั่งหันหลังให้พระอาทิตย์ เบื่อพระอาทิตย์แล้ว <laughs> พูดเล่น ก็ก็มานั่งให้พระอาทิตย์เพราะว่าพระอาทิตย์จะเป็น backlight เนาะ ถ่ายหนังมันจะมี backlight แบบนี้แหละครับเนาะต้องหามุมเอานะ พระอาทิตย์มันเราขยับพระอาทิตย์ไม่ได้เราต้องขยับตัวเองคือขยับจับเช็คนะโอเค เอ่อคลิปนี้ไม่ได้พูดเรื่องการจัดแสงครับ คลิปนี้ผมพูดเรื่องการแสดง ทุกคน ใช้หลักอะไรในการตัดสินการแสดง acting อ่ะ ดี ดีจังเลย ไม่ค่อยดีอ่ะ ไม่ดีอ่ะ ดี ฉันว่าดี นี่มันมันเหมือนชีวิตจริงเลยนะ มันมันเหมือนกันอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ มันเหมือนที่เคยเห็นเลยนะ เนี่ยใช่เลย เนี่ยมันดีมากเลยอ่ะพูดเล่นดีมากๆเลย ฉันว่ามันดีได้ยังไงแล้ว มันมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้หรอกทุกคนไม่ได้ไม่ได้เศร้าแบบนี้ ไม่ได้เสียใจแบบนี้อกหักไม่ได้เป็นแบบนี้เหงาไม่ได้เป็นแบบนี้ ไม่ใช่อ่ะ สองคนก็เลยทะเลาะกันเลิกคบ ท่านนี่มองคนคนเดียวกันเล่นในบทเดียวกัน แต่ต่างความเห็น เพราะอะไรครับ เพราะความดีกับไม่ดีมันไม่ใช่เรื่องสากล ความดีกับไม่ดีเป็น subjective คือเรื่องเฉพาะตัว ซึ่งเรื่องเฉพาะตัวแปลว่าอะไร ก็ขึ้นอยู่กับ background และประสบการณ์รสนิยม ใช่ไหม เขาเคยเห็นมาบอกว่างี้ เขาเคยผ่านมาเป็นอย่างนี้ อันนี้ฉันก็คิดว่าดี ถ้าไม่ตรงกับที่ฉันคิดมันไม่ดี นักแสดงก็งงเลยเนี่ย เราจะเล่นเอาใจใครวะ <laughs> นะนักแสดงไม่ได้มีหน้าที่เอาใจใครด้วยซ้ำแต่นักแสดงมีหน้าที่ทำบางอย่างบางอย่างให้สำเร็จอย่างเดียว ดังนั้นเราก็ต้องวัดกันที่อะไรครับ acting วัดกันที่ ความจริง ความจริงตรงข้ามกับ fake fake ตรงข้ามกับจริงงั้น acting ต้องวัดที่ความจริงที่จริง จริง จริงมาก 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 จริงโคตรโคตรจริงสุดๆนะครับ ไม่ใช่ดีสุดๆนะจริงเป็นสากล จริงเป็นสากล นะครับ fake ก็เป็นสากล <laughs> ก็เป็นสากลเพราะมันตรงข้ามกับจริงใช่ไหมฮะ นั่นนั่นคือประเด็นนั้นนั่นจริง ๆ พูดเรื่องนี้พูดคลิปนี้พูดแค่นี้แหละสำคัญมากเลยสำคัญมาก อย่าตัดสิน acting ที่ความดีไม่ดี เพราะความไม่ดีไม่ดีเป็นเรื่อง subjective เฉพาะบุคคล นะครับเนี่ยดังนั้นจงตัดสินใจตัดสิน acting ใหม่ที่ความจริงกับไม่จริง นะครับ ไอ้ส่วนใครอยากลงลึกยังไงก็ทำ อยากจะลงลึกทำไมก็ต้องไปเรียนนะ ต้องไปเรียนแล้วเราไม่สามารถ เอ่ออ่านหนังสือเอาได้นะ acting อ่ะต้องต้องต้องลงมือทำ นะครับ ต้องลงมือทำการเรียน acting ต้องลงมือทำนะครับ เดี๋ยวพิสูจน์เลยฮะพิสูจน์เลยผมที่ผมนี่พิสูจน์ได้นะครับ จริง ๆ แล้วจะอยากจะบอกว่าไอ้ไอ้เราทำให้ fake อะ ทำทำให้ fake ก็ไม่ได้ เราทำให้จริงก็ไม่ได้นะ มันออกมาเองนะฮะ มันออกมาเองนะ fake กับจริงมันเหมือนเหรียญคนละด้านอะนะครับพลิกปั๊บ fake พลิกปุ๊บจริงเลยเนี่ยงั้นมันมีเคล็ดลับอยู่บางอย่าง นะซึ่งติดตาม ต่อไปบางทีผมอาจจะมี จังหวะที่พูดเรื่องนี้ แต่จริง ๆ มันต้องเรียนทีละ step จึงเข้าใจ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ acting จริงหรือไม่จริง ไม่ใช่ดีไม่ดี ขอบคุณครับ